เฮ้ยทุกคนต้นคริสต์มาสถ่ายรูปกัน
อย่าพึ่ง
อย่า
สุ่มก่อนมานี่
ซุมกรมานี่โอเคไปหาฟอร์มก่อนฟอร์มอยู่ไหน
นี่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 พี่
โอเคโอเค
พี่ว่าผมจะเกลือหรือไม่
อ่ะทุกคนมาดูกันนะฮะเกลือไหมไม่เกลือหรอก
ได้เลยได้เลยได้เลยได้ม่วงได้ม่วงได้ม่วง
ได้ม่วงเออผลอะไรอ่ะ
แลครับผม
แลอะไร
พี่ว่าไม่เค็มไม่เค็มจริงว่ะ
ไม่เค็มจริงว่ะนะฮะผลอะไรอ่ะลองดูซิกินดิกินดิพี่มีเจมอยู่3อันน่ะ
ไอ้ซุ่มซุ่มซุ่มเลยซุ่มเลยซุ่มเลย
มาดูมาดูพี่นามิจะสุ่ม
ให้เค็มนะจัดกลาง
อันกลาง1เจม
เป็นไงบ้าง
ได้
เป็นสีอะไรสี
สีม่วงเอ้ยไม่ได้ไม่สีเทา
เฮ้ย อุ้ย
โห
ผลอะไรอ่ะ ผลหมาป่าแน่เลย
ถือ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 ดูถือดูพี่ถือดู
ผลหมาป่าปะ
ผลปลาปลาไม่ใช่ผลยีราฟ
ใช่ ไม่ใช่ผลยีราฟหรือผลเสือนี่แหละดีแล้ว
ยีราฟยีราฟ
โยนทิ้งไปเลยนะฮะ
นี่เลยอ่ะอีกตรง
อีก2ผลนะฮะ ขอเป็นม่วง yes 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 ม่วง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 เย่ม่วงใช่ใช่อัดจอไว้
เอาจริงดิเอาจริงดิ
ม่วงม่วงบอกแล้ว
ถือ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 โอ้ไฟอีกแล้ว
ได้ผลไฟ
ให้นี่ให้พี่ให้พี่แป๊บนึงอย่าเพิ่งกด
จ๋า อ่ะอย่าเพิ่งกด
ให้พี่พูดคำว่าสีแดงมันเป็นผลของมังกร
สีแดงค่ะสีแดงพี่อยากได้สีแดงพี่อยากได้ผลมังกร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 
มันโหดมากเลยนะปรับใหม่อะโหดมาก
ได้อันนี้
ได้ยัง
ได้แล้วสีเขียวเอ้ยสีม่วง please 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 เอาเขียวเฉย ไม่น่าพูดเลย
พี่ นี่เกี่ยวผลอะไรอะ
เนี่ย
ผลพระผลพระผลพระ
อ๋อผลพระไปดรอปก่อนใครอยากเป็นพระตัวใหญ่ก็เชิญมังกร
ครับมันผลดีอยู่นะ
มังกร มังกรมังกร please อยากเป็นมังกรอยากเป็นมังกรนะจ๊ะ
พี่
ได้อันเนี้ย
มันมีอยู่สูตรหนึ่ง
อะไรอ่ะ เนี่ย
อยู่ใน
บาเลีย
เฮ้ยเฮ้ยบาเลียบาเลียมันมีอยู่สูตรหนึ่งพี่อยากได้ผลแรไหม
อยากได้ผลแล
ให้พี่วันนี้3 รอบ
<laughs> เหมือนวนพระอะนะเหมือนวนโบสถ์นะโบสถ์
จริงจริง เออใช่ใช่ใช่ให้พี่วันนี้สามรอบ
ตรงไหนตรงไหน วนนี้อ่ะพี่เดินตามฟอร์ม
นี่วันนี้วันนี้นี่
เดี๋ยวนะ นะตอนนี้ต้องเดินวนต้นคริสต์มาสปะมาวนด้วยกันแอร์บัสมาเร็ว1 2 3
นี่วนตามผมเลย วนตามผมเลย วนตามผมเลย
อ่ะไป หนึ่ง แป๊บนึงนะ
ชายผู้ฟาร์ม
หนึ่ง
สองแล้วนะพี่ยังหนึ่งอยู่
สองแป๊บ
พี่เอาพี่เดี๋ยวไป
ทำไม
เอาวนใหม่เลย
พี่ drop ผลแล้วผลมันไม่ drop อ่ะ
นี่เออได้ละ
เอาใหม่สองหนึ่ง
วนใหม่วนใหม่หนึ่ง
สอง
สอง สาม
สาม
แล้วให้พี่ไปยืนอยู่หลังตัวนี้
โอ้
ให้พี่ไปยืนอยู่หลังตัวนี้
หลังตัวนี้เหรอ
ยืนติดติดเลยพี่ยืนติดติดเลย
อ๋อให้ยืนติดเลยเออแป๊บนึงนะ
ติดเลย ติดติดหลังเลยอ่ะ แล้วสุ่ม
สอ
ขอแดง เร็ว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 แดงไหม ได้ม่วง เฮ้ย มันม่วงว่ะ
นะ ง่วงจริงดิ
ผลใหญ่แล้ว
ได้อันนี้
อุ้ย
เฮ้ยกาวิตี้คนดี
ไอ้ผลนั้นไงผลอะไรวะ
ดีเหมือนกันดีเหมือนกันกาวิตี้
กาวิตี้ ใครจะเอา กาวิตี้กับ Dark Dark อันไหนดีกว่ากัน
ดาร์กดาร์กพี่
โอเค กาวิตี้ใครจะเอา ออโต้เอาไป
เชื่อผมหรือยัง
เชื่อ เชื่อ เฮ้ย คราวนี้ถ้าเกิดสมมติตอนนี้พี่เหลืออีก3 gem พี่ไปวนใต้ต้นคริสต์มาสเราจะได้ผลมังกรไหม
เอ้ยลองดีดิลองดี
เอ้ย ดูนะฮะ ตอนนี้เป็นต้นคริสต์มาสในขณะที่ออโต้ถือนะฮะ เราจะไปวนรอบต้นคริสต์มาสกัน รอบแรกนะคะ We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas and a Happy ว่าไง
พี่ พี่
New Year เอาสีม่วง
ตอนไหน
สีม่วง please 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 โอ้ ได้ common อ่ะ แปลว่าไม่รอดละ ได้ผลอันนี้
ผมว่าสูตรผมดีกว่าว่ะ
gem สุดท้ายแล้วนะฮะ อ่าฮะ
พี่ตอนนี้พี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
หนึ่ง ว่า
พี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่าฮะ
ให้หมด10 รอบเลยพี่
10 รอบใช่ไหม
10 รอบเลยครับ
หนึ่ง สอง อีกรอบหนึ่งนะฮะ10นะฮะ ฟอร์มมา มันอยู่เลย
รอบนี้ลงดัน
แล้วนี่เข้ามาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อยู่ใกล้ๆอยู่หน้าเขาได้ไหม
ได้ครับ
นี่ท่านี้นะคะ เธอต้องให้ของดีกับฉันนะ ขอผลมังกร
คุณนิโกะ
ฮ่า ฮ่า10 รอบเยอะเกินไป
พี่มี ลงดัน
ป่ะ ป่ะ ลงดัน น้องอยู่ไหนอะเดี๋ยวพี่เดินหาน้องเนี่ย
อยู่ข้างล่างลงมา
นี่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 อยู่นี่อยู่นี่พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่เห็นเสื้อพี่ป่ะ กระโดดอยู่เออ
เห็น ลงมา
นี่ลงมาแล้ว ทุกคนขึ้นเรือ อ่ะอันนี้คือผลชาโด
ครับ
อ่ะน่ะซีอเลย ไหนขอดูหน่อย
พี่แป๊บนึง
มันจะมืดพี่ดูนะ
อ่ะฮะ
มันแยกร่างได้ มันแยกร่างได้พี่ก็ดู
เฮ้ยทำไมมันมืดอะไฟดับ
มันล็อกมันล็อก
ไฟดับ ไฟดับ <laughs> อ๋อ
มันล็อก
มันล็อกเฮ้ยเฮ้ยอะไรใครวิ่งอะ
มันล็อก
ซิล
เงาครับพี่
ซิลไปไหนเอามืดอะมืดมองไม่เห็นนะ
เงาเงา